วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร นายสุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นประธานแถลงข่าว และเปิดโครงการประกวดภาพถ่าย อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรประจำปี 2567 จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความรัก ความหวงแหน ปกป้องดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยใช้ภาพถ่ายเป็นสื่อ ในแนวคิด ชีวิตในอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพร้อมเงินรางวัล ผู้สนใจสามารถส่งภาพเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 ดาวน์โหลดไปสมัครและติดตามรายละเอียดได้ที่ www.sirindhornpark.or.th.